คุณแม่บุญเรือนตองบุญเติมพระคถาชิมพลีนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอระหะโตสัมมา สัมพุทธสานณชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถาม,มามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถถาม,มามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมนชาลีติชิมพาลี จะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระาราลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรนณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเม